Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับไปเลย เหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต หรือสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไม่เจอทุกคนอีกแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นด้านของปืนอะไรดีเนาะหยอกหยอกครับเป็นด้านของปืนกอซ่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวรีวิวแบบไม่ค่อยแต่งไม่เยอะดีกว่าเนาะจะได้รู้ว่าปืนดีไม่ดีถ้าแบบไม่แต่งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็ซื้อสดซื้อสดซื้อสดไม่มีผ่อนเอาเฮ้ยไม่ใช่ F 2000นี่เฮ้ย ปืนกอซ่า ปืนกอซ่านี่ เอ้ยปากกระบอกไม่ใส่ด้วย เดี๋ยวผมขอขึ้น scope หน่อยนะทุกคนนะถ้าไม่มี scope จะยิงยากนิดนึงใส่ scope 2เลเซอร์ใส่แดงแต่งนิดเดียวนะทุกคนนะ กับ magazine โอเคแต่งประมาณนี้ก็ 30,000 นิดๆเองแต่เข้าเกมจริงไม่น่า 30,000 นิดๆอะผมว่า น่าจะเกิน โอเค ซื้อ magazine โอ้ปืนกอซ่าใช้ลูกกระสุน ของ VSS นี่ว่า อ้าวบอกเลยนะถ้าปืนนี้เข้านะปืน main ผมแน่เลยนะ <laughs> มันใช้กระสุนของ VSS ผมชอบเล่นปืนตระกูลนี้เพราะกระสุนมันถูก โอ้กระสุนโดนใจป่ามาก เอาแต่แม็ก50 นัดไม่มีให้ซื้อ เอ้าแล้วกูได้มาไงง่ายๆครับทุกคนถ้ามันไม่มีให้ซื้อแล้วกดช่างผลิตปืน กดใส่แล้วใส่ใหม่ เอ้า อ๋อมันหมดตลาดพอดีเหรอ นี่คุณพี่ตลกกับผมมะเนี่ย ไม่เป็นไรผมปลดจากปืนอันอื่นมาก็ได้ไม่ง้อ ปืนไหนยิงมันผมลงทุนโอเค เอากระสุนไปแค่นี้พอกระสุนสำรองเอาไปเยอะเกินก็ไม่น่าจะดี โอเค เดี๋ยวผมซื้อเป็นด้านของอันนี้ไปก่อน ยาใหญ่2 อันเลย เพราะคลังแสงรู้สึกว่าจะยิงผมเจ็บไปนิดนึง เดี๋ยวไปลุยคลังแสงเหมือนเดิมเดี๋ยวก่อนเราจะไปลุยคลังแสงทุกคนเราต้องมายิง test ปืนกันก่อนว่าปืนมันดีไหม step เดิม เฮ้ยผมลืมถ่ายรูปปืนไว้ว่ะ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปปืนไว้แล้วกัน ปกติผมจะถ่ายรูปปืนไว้ทำหน้าปกนะเนี่ย เดี๋ยวลองยิงก่อนทุกคนว่ายิงดีไหม ยิงดีก็ดีไปไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> โอเค เดี๋ยวลองยิงดูก่อน แป๊บนึงนะ เฮ้ยเจโรผมสายๆนิดนึงแป๊บนึง ก็ใช้ได้ทุกคนไม่แย่นะ เดี๋ยวลองสเปรย์กันว่าถ้ายิงแบบไม่คุมจะเป็นไง โอ้โห ก็ดีนะครับก็ดีดใช่ครับก็ดีดอยู่ โอ้วันนี้คุมแล้วนะคุมก็ยังดีดอยู่เนี่ยเอามันเอาเรื่องกว่าไอ้ปืนนั่นอีกนะเนี่ย ไอ้อะไรนะผมลืม ไอ้ปืน AUG อ่ะ แต่ผมว่ามันยิงดีอยู่ เดี๋ยวผมเอาแบบไปจูบหน้าเนี่ยน่าจะไหว แต่สเปรย์ไกลนี่ต้องคุมผมต้องปรับเจโรให้มันเร็วกว่านี้อีก ถึงจะคุมไหว อันนี้มันเป็นเซิร์ฟ beta ไงผมจับ gyro ไม่ได้เร็วขนาดนั้นเดี๋ยวตัดมันไปดูในด่านคลังแสงเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะเพราะเป็นด่านที่ผมชอบสุดแล้วในการรีวิวปืนมันไม่กระตุกดีครับผมนะ โอเคนะครับผู้ชมตอนนี้ก็ตัดกันมาอยู่ในด่านกันไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะ โอ้เกิดที่เดิมเนี่ยเดี๋ยวเปิดด้านบนให้ดู ผมหน่วงนิดๆว่ะ ก็เลยยิงไม่ทันเมื่อกี้ รู้หน่วงอะไร หน่วงนิดๆหน่วงอะไรวะ งง ผมก็งงว่ามันหน่วงเหี้ยอะไร เปิดเซฟเหมือนเดิม อันนี้ของม่วงกังๆเลย รู้กันดีด้วย ของก่ำ ปืนกอซ่าก็ถือว่าดีนะทุกคนนะ โอ้ก็ใช้ได้นะ มันดิตืดตืดตืดดิ เสียงก็มันดีแต่ผมว่าผมชอบไอ AUG มากกว่า ปืนก็มีสโคปในตัวด้วย แต่นี่มันเป็นเวอร์ชั่นยังผมยังไม่แต่งสุดนะทุกคน ถ้าผมแต่งสุดมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ อันนี้ผมแต่งมาแค่ scope กับไอ้นี่ที่มันไม่ค่อยมีผลต่อปืนนะครับผมแต่มันทำให้ผมเล็งยิงง่ายขึ้น แต่โดยรวมก็ถือว่าดีนะองค์ประกอบโดยรวม ผมไปยิงในคลังแสงดีกว่า แม่งลุมยิงกู กูเคลียร์พวกมึงก่อน เฮ้ย โอ้ยิงไกลก็ใช้ได้ทุกคน แต่แขนหักไงเลยยิงยากนิดนึง แม่งเอ้ย ยังไม่ถึงด้านในก็ขยันพากันมายิงกูจริงๆลองยิงไกลคอเม็ดเดียวตายได้ไหม โอ้ยได้อยู่ แต่ต้องปรับ red dot ให้เอียงๆลงนิดนึง มันก็จะยิงได้หน่อยเข้าหัว ไม่ผ่าเลยทุกคนผมบอกเลยแขนหักก็ไม่ผ่าไปแบบไม่หักๆนี่แหละ เชื่อผม มันใช้ได้แขนน่ะ โอ้ย เฮ้ยนึกว่าเข้าหัวไปแล้ว โอ้โหเปลืองยาโชคดีนะเอายามาเยอะ ก็นึกว่ายิงเข้าหัวไปแล้ว โอเค อ๋อ แล้ววันนี้ก็ใส่กระสุนรอผมก็ลืมเอาแมกกาซีนมาเพิ่มเนาะ ใส่นานเลยโอ้แขนหักใส่นานผ่าแม่งรอเลยแล้วกัน นี่ อะไรอะเสียงอะไรเสียงเปิดประตูอะไร เดี๋ยวผมกาดยิงเลย เดี๋ยวเจอกันในพวกนี้ เดี๋ยวมึงเจอกัน กี่วิ ประตูเปิดปุ๊บผมกาดยิงเลย โอ้โหเกาะหกนี่ทนกระสุนมันก็ได้เยอะอยู่นะ บทเรียนจากครั้งที่แล้วใส่เกาะกากไปมาสอนให้ผมรู้ว่ามันทนตีนได้ไม่เยอะ ตอนนี้ก็ใส่เกาะหกมาเลย โอเค โอ้โหนานเหมือนกันนะรีวิวแบบนี้เนาะ เพราะเราเรียกว่าเราต้องรอ ด้านของประตูเปิด ชิวๆครับ มาดิ มาดิ ไหนวะ โอ้โห ค่อยๆหายิงตามมุมดีกว่า เยอะเกิน โอ้ย เจ็บตัว โอ้โห อู้เยอะเกินเยอะเกินไป ฮิวก่อนเลย ตะกี้โผล่เข้าไปมาเป็นล้าน จะวัดกับปืนกอซ่าวะ ฮะ ฮะ ฮะฮะจะวัดกับปืนกอซ่าเหรอ ให้น้อง จะวัดกับพี่อ่ะ รู้จักปืนพี่ดีหรือเปล่า โอ้ยกระสุนจะหมดเอาแมกกาซีนมาน้อย ตายแล้ว คราวนี้ซวยแต่ ควันก็เยอะแม่งก็มาเต็ม โอ้ย ตีนทุกคนมาเต็มเลย ประเด็นคือกระสุนผมหมดแล้วไม่มีเวลาให้ใส่ โอ้ใส่ต้องเอาปืนพวกมันนี่แหละมายิงมันเอง โอ้ยเจ็บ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 ใจเย็น แม่งกระสุนหมด บอดแม่งโหดจริงๆว่ะ แต่ก็ยังไม่เท่าโทรทัศน์อะโทรทัศน์แทบไม่ผมไม่ได้เล่นเลย แม่ง โอ้กระสุนหมดอีกแล้ว ครับท่าน กระสุนหมดโคตรง่ายเลย เปลี่ยนกระสุนไว้ยิงก่อน จะอยู่ทำเหี้ยอะไรนะหยุดมึงก็ยิงกูดิ ไม่อยู่หน้ารถถังแน่นอนตรงเนี้ย ไม่ได้เอาระเบิดมาเคลียร์บอทด้วย โอ้โห เจ็บอีกแล้ว โดนยิงอะไรมันก็เจ็บว่ะ โอเค เข้ามายิงเลยครับง่ายกว่า ตัวสุดท้ายแล้วด้วย หมดคลังแสงเหมา ว่าจะมารีวิวกอซ่ากระสุนหมดก่อนแม็กมันยังไม่มีให้ซื้อเนาะ เอาสกาไปดูแล้วกันทุกคน <laughs> เดี๋ยวเปิดเซฟให้ดูแล้วกัน3เซฟว่าจะได้อะไร ไม่เปิดละขี้เกียจ <laughs> กลับดีกว่า แขนขาดด้วย ถือว่าปืนมันโอเคทุกคนยิงมันมากเหมือนกันแต่ผมชอบ AUG มากกว่า ปืนมันกว่า โอเค ผมลืมคิดว่าผมเปิดมาแล้วบอทมันเกิดแล้วกูจะเอาปืนไหนยิง ใช่ นั่นแหละคือความจริง ที่ผมต้องรู้ศพบอทแล้วกระสุนมันมา ก่อนเปิดเราก็ลืมคิดไง เปิดสิทธิ์แล้วก็คิดได้ว่าเอาแล้วกูจะเอาปืนกระสุนไหนยิงมันวะ เอาปืนบอทนี่แหละยิงบอททุกคน บอทน่าจะจัดเซตใหญ่ไฟกระพริบไว้หัวแล้วด้านล่าง ด้านหน้าสอง หน้าซ้ายด้วย โอ้โห มันหน่วงอ่ะ ไม่บอกพวกนี้ยิงแล้วเลือดแตกว่ะ เป็นโรคอะไรกัน ชอบยิงแล้วเลือดแตกเราเป็นโรคอะไรเนี่ยบอท โชคนี้นะเตรียมยามาเยอะอะ นี่ผมเห็นคนชอบได้ของแดงจากในเสื้อนะไหนดูดิเราจะได้บ้างไหม กุญแจ500,000อะไรเงี้ยแตกไหมนะ โอ้โหออกแต่ละอันท้อ AK 100กระสุนเจาะอะไรวะ ถ้ามัน drop เป็น A1 ด่านนี้ก็จะดีพอกับโทรทัศน์เลยนะทุกคน ก็ไม่ drop A1 เนาะไม่แปลก ถ้า drop A1 ก็ดีเกินเนี่ย ตึงๆ ก็จะออกได้นานนาน ตามต่อไปไปรีวิวโทรทัศน์เลยเอ้ยไม่ได้นี่หว่าโทรทัศน์มันออกยากกว่าเดิมอีก Easy ก็สรุปนะครับ ปืนเป็นด้านของปืนกอซ่าก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีนะครับผมยิงดียิงมันยิงโดนปืนนี้เลยครับผมกอซ่านั่นเองนะครับผมก็โอเคนะกระสุนก็ไม่แพงด้วยนะครับน่าจะเป็นกระสุนเดียวกันกับของ VSS นะก็ไปหาซื้อมาเล่นกันได้นะครับปืนดีมากๆเลยปืนนี้นะครับผมกระสุนมันก็ถูกด้วยนั่นเองนะนี่ผมไม่ได้แต่งอะไรมาไงแค่ใส่ scope กับเลเซอร์มันก็เลยอาจจะไม่ได้ดีเท่าตอนแต่งสุดนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผม part ต่อไปก็จะเป็นปืนของด้านโซมินั่นเองนะครับผมเจอกัน part หน้าครับ bye จ้า